สวัสดีครับ สวัสดียามกลางวันนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับผมเอา พระนะครับหลวงปู่เถิงนะครับ เป็นรุ่น ดวงดีนะครับ เป็นเหรียญกลมสวยๆนะครับ วันนี้คัดมาให้พี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ เนี่ยฮะวันนี้ก็ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ พี่ๆนะครับ บอกเลยว่านะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะรุ่นเหนือดวงนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกรับชมกันนะครับ สวยทุกรายการครับพี่รุ่นดวงดีนะครับนะเป็นรุ่น ยอดนิยมนะครับ ตั้งแต่หลวงปู่มหาศิลาแล้วนะพี่นะ แล้วก็รุ่นนี้ก็มาจัดให้พี่ได้รับชมความสวยกันพี่นะครับ คมสวยทุกรายการครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1พร้อมๆกันเลยครับพี่ๆนะครับ หากสนใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูรายการที่1กันเลยครับพี่ๆ เนี่ย รายการที่1ครับมาเป็นองค์นี้ครับพี่ชายนะครับ รายการนี้สวยนะนี่ฮะองค์เสมือนจริงนะครับตอกโค้ด9ด้านหน้าครับ9รอบนะฮะ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับพี่นะครับเลข code number หมายเลข4นะด้านหลังอุดมวลสารด้วยนะครับนี่เป็นหลังแบบนะครับ ไม่ตัดปีกฮะองค์เสมือนจริงนะครับสวยๆเลยพี่รายการนี้ นี่ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่350 บาทนะครับ นี่ฮะ350 บาทพี่ถ้าไม่ตัดปีกนะครับ รายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2รายการที่2นะครับเป็นเนื้อชุบแบ็คโรเดียมนะครับแต่เป็นเหรียญออกดำๆเงาๆพี่นะครับ เลข code number หมายเลข34พี่ดูยันดวงดีด้านหลังนะครับ นี่ฮะสวยมากพี่ตอกบอนะครับ แล้วก็เป็นหน้ากากทองเต็มพื้นนะครับ หน้ากากทองเต็มพื้นนะพี่นะสวยมากนะครับนี่ครับ ดำตัดทองพี่สวยเนาะนี่ดูว่า ดูแววตาหลวงปู่คมแบบนี้เลยพี่ชายนะครับ รายการนี้นะครับนะ ชุบน้ำทองเต็มแผ่นนะครับ รายการนี้ผมขอที่280 บาทนะครับ รายการนี้ขอ280 บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับผมย้ำให้อีกทีนะครับ ราคาจองอยู่ที่ นะครับ ราคาจองอยู่ที่289 บาทนะครับนะรายการนี้ผมขอ280 บาท พร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยครับนะรายการที่2ต่อมาครับรายการที่3ครับยังไม่ได้แกะเลยรายการที่3นะครับเนี่ยให้บุญซีนนะพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อชุบแบ็คโรเดียมนะครับเป็นดำเงานะครับนะแบ็คโรเดียมลายทอง เลข code number หมายเลข16นะครับเลข code number หมายเลข16นะพี่นะรายการนี้นะครับนี่เรียกว่าชุบแบ็ค2กษัตริย์ครับ นะจัดสร้างเพียงแค่49เหรียญในโลกครับนะรายการนี้นะครับเหรียญดวงดีสวยๆอย่างนี้พี่นะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะครับรายการที่3 ต่อมาครับรายการที่4ครับรายการนี้เป็นตัดชิดชุบ2กษัตริย์นะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะครับจะสร้างเพียงแค่39เหรียญเลขโค้ดเบอร์เลข27ครับนี่ฮะรายการนี้มาพร้อมกรอบนะไว้ให้ลูกไว้หลานนะครับนะไว้ให้หลานตัวเล็กด้วยให้ลูกตัวเล็กเนี่ยห้อยคอไปโรงเรียนนะครับพาติดตัวไปได้นะครับผมว่าดีเลยนะนี่ฮะองค์ไม่ใหญ่มากนะฮะกำลังดีเป็นตัดชิดนะครับไม่ใช่งานหน้ากากนะครับนะดูความหนาความนูนเหมือนเหรียญเลยครับตามเหรียญเหมือนเหรียญปกติเลยครับนะเป็นองค์พระสองกษัตริย์พี่นะหลวงปู่เถิงนะฮะรายการนี้นะครับแบ่งปันที่350บาทพร้อมกรอบนะครับพร้อมจะส่งฟรีเลยนะครับ รายการที่5ครับพี่ชาย นี่ฮะ รายการที่5องค์นี้สวยมากๆครับพี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่นะครับไม่ซ้ำรุ่นไหนเลยพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะฮะต่อโค้ดณชาลิติฝังแผ่นตะกรุดทองหน้าหลังแบบอุดมวลสารปิดทองครับนี่ฮะ นี่ฮะหลังแบบอุดมวลสารปิดทองเลขโค้ดเบอร์29นะครับด้านหน้าก็ฝังตะกรุดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะฝังตะกรุดทองหน้านะรายการนี้ขอที่280บาทพอพี่สวยๆเลยนะครับแต่ถ้าองค์ไหน280บาทนะครับคู่500บาทได้เลยนะพี่นะ นี่ฮะหรือองค์ไหน300นะครับนะนี่ฮะ ให้คู่500ได้เลยพี่นะพิเศษให้เลยลองเลือกชมดูนะครับนะ นี่ฮะสวยๆพี่ดวงดีรุ่นนี้นะครับแนะนำพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่6ครับนะรายการที่6จะตอกดวงดีนะครับนะนี่ฮะ8ดวงเลยนะครับเนื้ออาบาก้านะพี่นะเลขค้นเบอร์35นะครับตอกดวงดี8ดวงนะครับรวมตรงนี้ด้วยเป็น9ดวงนะครับดวงดีนะฮะ นี่ฮะ องค์นี้หน้าชุบน้ำทองครับนะเนื้ออัลปาก้ารายการนี้ผมขอที่250บาทพอพี่นะครับรายการที่6นะครับ ส่วนรายการที่7นะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเลี่ยมกรอบนะครับต่อ9รอบนะครับนะด้านหลังจะเป็นเลเซอร์คำสอนหลวงปู่นะครับแช่น้ำมันเสือเสา5นะครับ นี่ฮะแช่น้ำมันเสือเสา5นะพี่นะสวยๆ นะครับนี่ฮะ พูดให้น้อยทำให้ มากนะครับนี่อยู่ที่ไหน ก็ไม่จนนะครับ นี่ฮะคำสอนหลวงปู่เถิงนี่ครับนี่ดูลายเซ็นหลวงปู่นะ นี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่450บาทนะครับ450บาทพี่แค่ค่ากรอบก็200-300แล้วนะพี่นะ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่8รายการที่8ครับรายการนี้เป็นเนื้อขาปินโตนะครับนี่ฮะมีแค่1เหรียญเองพี่นะครับมีแค่1เหรียญเองนะพี่เนื้อขาปินโตนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข23ครับรายการนี้นะครับอุดมวลสารปิดทองด้วยนะครับแล้วก็ลงยาชมพูหน้ากากชุบน้ำทองพี่นะรายการนี้นะครับสวยๆแบบนี้มีเอกลักษณ์ส่วนตัวแบบนี้นะครับผมขอที่280บาทพอครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9รายการที่9ครับมาเป็นเนื้อกระไหลทองชุบโบราณนะครับเลขค้นเบอร์เลข26นะครับรายการนี้ผมขอที่250 บาทพอพี่นะครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับรายการที่10เป็นเนื้อชุบแบล็กโรเดียม 4K ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข5นะครับนะดำเงาเงินทองนาคพี่นะฮะฝังเพชรนะตรงสังกติแล้วก็ฝังเพชรนพเก้านะฮะรอบองค์พระพี่นะครับสวยๆเลยนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข5ตัวเดียวหลักเดียวด้วยฮะรายการนี้รายการที่10นะครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่450 บาทนะครับนะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11ครับรายการนี้เป็นองค์เพ้นเสมือนจริงเลขค้นเบอร์เลข43ครับรายการนี้เพ้นหน้าหลังเต็มระบบนะรายการนี้ขอที่400 บาทนะครับรายการที่11นะครับ รายการที่12ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์13ด้านหลังเป็นเพ้นต้นไม้ด้านหน้าเป็นเพ้นวัดเพ้นต้นไม้นะพี่นะรายการนี้ก็400 บาทเหมือนกันครับพี่นะรายการที่13นะครับ ต่อมาครับรายการที่14ครับ เฮ้ย10อ๋อ12เมื่อกี้12ครับพี่นะต่อมาฮะรายการที่13ครับรายการนี้นะครับนะมีคำสอนหลวงปู่ด้านหลังนะครับเหตุทุกอย่างขึ้นอยู่กับความดีและความชั่วที่ได้กระทำไปนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันที่400 บาทนะครับนะรายการที่13นะครับ ต่อมาครับรายการที่14ครับนะรายการนี้นะครับไม่มีใครรู้หรอกนะฮะ ที่รู้นะฮะทำปัจจุบันให้ดีนะครับอนาคตก็จะดีไปด้วยนี่ฮะคำสอนหลวงปู่เหมือนกันครับรายการนี้แบ่งปันที่400 บาทนะครับ400 บาทนะพี่นะรายการที่14ฮะ ต่อมาครับรายการที่15ครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณคุ้ยพื้นนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข6กระดกซับครับลงยาแดงหน้ากากชุบน้ำทองนะฮะลงยาจีวรพี่จะสร้างเพียงแค่29เหรียญในโลกนะครับได้เลข6กระดกซับพี่นะรายการนี้ขอที่250 บาทพอพี่นะครับรายการที่นะฮะ15ครับนะฮะ ต่อมาครับรายการที่16ครับเป็นเนื้อตัดชิดเลขค้นเบอร์เลข12จะสร้าง39องค์นะครับนะองค์2กษัตริย์ผมแบ่ง350องค์นี้นะฮะก็3กษัตริย์นะครับนะแต่องค์ที่4เนี่ย2กษัตริย์นะฮะ ผมคิดเท่ากันพี่350 บาทพร้อมจะส่งให้พี่นะครับ310 บาทพร้อมจะส่งให้เลยนะครับรายการนี้นะครับนะรายการที่16นะครับ ต่อมาครับรายการที่17ครับพี่ชายรายการที่17นะครับเป็นเนื้อชุบ3กษัตริย์นะครับรายการที่17เป็นเนื้อชุบ3กษัตริย์นะครับเป็นลายเสือนี่3กษัตริย์ลายเสือพี่นะครับนะเลขคนเบอร์เลข13นะครับรายการนี้ต้องพิถีพิถันนะครับในการปรุง แต่งให้เป็นลายนะครับนี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันที่300 บาทนะครับนะรายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการที่18ครับ18เป็นเนื้อ 2K ครับพี่จะตั้ง49เหรียญนะครับเลขโค้ดเบอร์เลข40ครับนี่ฮะเงินทองนะครับสวยงามมากๆพี่นะรายการนี้แบ่งปันที่300เช่นเดียวกันครับนะฮะแบ่งปันที่300บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับนะรายการที่18นะครับย้ำอีกครั้งนะครับองค์ละ280 300นะครับสามารถจับคู่ได้500ได้เลยนะครับพี่เลือกได้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับนะบอกเลยว่ามาแบ่งปันให้พี่ๆนะในราคาแบ่งปันราคาเดิมครับนะลองเลือกดูนะครับสวยๆมีหลายรายการเลยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะรายการถัดไปนะครับพี่ๆนะครับรายการถัดไปนะครับจะเป็น รายการนี้ครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อสตะนะครับเนื้อสตะหรือเปล่าพี่นะสตะซาตินไม่ตัดปีกพี่ต่อโค้ดถุงเงินถุงทอง เลขโค้ดเบอร์หมายเลข36ครับนี่ฮะหน้าองค์เสมือนจริงนะพี่นะองค์ทำเสมือนจริงครับพี่นะรายการนี้แบ่งปันที่300บาทนะครับรายการที่19นะครับ ต่อมาครับรายการที่20ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนนะฮะหน้ากากเงินพี่นะเลขคนเบอร์15ลงยาจีวรโอ้ยเหมือนองค์นี้เลยนี่คล้ายๆองค์นี้เลยถ้าเอาคู่กันโคตรสวยเลยนะฮะถ้าเอาคู่กันโคตรสวยเลยนะผมแบ่งปันเท่าไหร่นะ25หรือเปล่าพี่นะ25หรือ28เนี่ยนะแต่ถ้ารับคู่กันเลยเอาไปเลยพี่เนี่ยนี่ ถ้ารับคู่กันนะเอาไป500เลยนี่เอาไป500เลยรายการเท่าไหร่นะ เนี่ยเดี๋ยวผม10รายการที่15นะครับนะแต่รายการนี้รายการที่20นะครับ เอาไป25 28เท่ากันฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการไปครับรายการ21นะฮะรายการ21รายการนี้เป็นเนื้อมหา เนื้อทองเหลืองนะฮะเนื้อทองเหลืองผิวลุ้งเลขคนเบอร์35นะครับด้านหลังเป็นยันเงาพี่นี่ เขาทำยันเงานะ สวยนะพี่นะลังหนึ่งมีเหรียญเดียวนะพี่เนี่ยหลังยันเงา นะครับนะองค์เสมือนจริงนะครับต่อโค้ดหัวเสือรายการนี้ขอ280บาทนะครับนะรายการที่21นะครับ ต่อมารายการ22ครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองเลขคนเบอร์20นะครับด้านหลังเป็นหลังแบบต่อโค้ดหัวเสือนะครับด้านหลังเป็นหลังแบบต่อโค้ดหัวเสือนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่250บาทนะครับรายการที่22นะครับต่อมาครับรายการ23นะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินนะครับต่อโค้ดหัวช้างนะครับเลขคนเบอร์28นี่ฮะ ชุบทองหัวเสือนะครับชุบเงินหัวช้างนะองค์ละ250บาทพี่ยกคู่ผมให้400นะ ยกคู่ให้400ขาดทุนนะขาดทุนนะแต่อยากให้พี่ร่วมกิจกรรมเนาะอยากให้พี่ร่วมกิจกรรมนะใครไวใครได้พี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่24ครับพี่รายการนี้เลยพลาดไม่ได้เลยพี่นะสำหรับคนชอบสายงานคลาสสิกนะครับรายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดตะปูสังขละวนอนพร้อมเลี่ยมกรอบแช่น้ำมันเสือ25นะครับพี่ดูผิวนี่นะดูผิวมีตะปูสังขละวนอนเลขคนเบอร์22โคตรขลังเลยพี่นะครับรายการนี้แบ่งปันที่300บาทนะครับ300บาทพร้อมจะส่งเลยพี่ในรายการที่14นะฮะ นะครับรายการ24นะครับ ต่อมาครับรายการ25ครับพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับนะหน้ากากนะฮะนวะหรือเปล่าพี่นะครับลงยาจีวรเลขคนเบอร์เลข37นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่พี่ที่280 บาทนะครับนะรายการที่26 25 25พี่นะ25ต่อมาครับรายการ26พี่นะฮะเป็นเนื้ออัปปาก้าหล่อโบราณโอ้โห งานหล่อมาแล้วพี่นะครับงานหล่อโบราณมาแล้วพี่นะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่26นะครับงานหล่อโบราณพี่นะเลข code number หมายเลข7ด้วยพี่ นี่ฮะอัปปาก้าหล่อโบราณนะครับรายการนี้ขอที่450 บาทนะพี่นะมีเหรียญเดียวนะพี่นะเป็นเนื้ออัปปาก้าหล่อโบราณนะครับคอเรียมกรอบใช้น้ำมันน้ำเสือจัดสร้างเพียง99เหรียญในโลกนะครับเลข code number หมายเลข7ด้วยนะ นี่ฮะเลข code number หมายเลข7ด้วยนะครับพี่นะครับรายการ26นะครับ450 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการ27รายการนี้ยูทูบแบ็กนะครับหรือเรียกว่าดำเงานะครับเลข code number หมายเลข18นะครับหน้ากากเงินนะครับลงยาจีวรพี่เต็มพื้นนะครับเต็มแผ่นเลยนะครับคล้ายๆกับรายการที่2นะครับคล้ายๆกับรายการที่2นะพี่นะสวยๆเหมือนกันครับรายการนี้300 บาทเหมือนกันพี่นะครับนะสวยๆเลยพี่รายการ27นะครับ ต่อมาครับรายการ28โอ้โห รายการที่8ยังเดือดครับพี่รายการที่8เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะฮะต่อโค้ด9รอบหลังเรียบปิดแผ่นทองติดจีวรหลวงปู่เถิงโอ้โห มีจีวรด้วยพี่นะปิดแผ่นทองมีจีวรด้วยครับรายการนี้ผมขอ450 บาทนะพี่นะโอ้โหปิดทองให้ด้วยพี่นะรายการนี้ครับรายการ28นะครับ450นะครับ ต่อมาครับรายการ29ครับ รายการที่9เป็นกระไหล่เงินพี่เลข code number หมายเลข6ครับลงยาธงชาตินะครับเนี่ย รายการนี้นะครับนะรายการที่29นะครับนะรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่250 บาทนะครับลงยาธงชาตินะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่30รายการที่30นะครับ เนี่ยฮะเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินคุยพื้นลงยาแดงแพงเสมอนะหน้ากากชุบน้ำทองคำนะครับเลข code number เลข34พี่สวยๆเลยนะรายการนี้ครับผมขอแบ่งปันให้พี่ที่300 บาทนะครับงามๆเลยนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่31ครับรายการนี้รายการที่31ครับนะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อ ไม้พญางิ้วดำนะฮะแกะสลักเสมือนจริงนะครับติดจีวรและติดเส้นเกศาหลวงปู่เถิงเลข code number หมายเลข46ครับนี่ฮะรายการนี้คลาสสิกพี่ขอที่450 บาทพอพี่นะครับรายการที่31นะฮะ รายการที่ 32 ครับ รายการนี้เป็นเนื้อไม้พยุงนะครับ แกะสลักเสมือนจริงนะครับ โค้ด 8 รอบครับ รายการนี้ติดจีวรเกศาหลวงปู่เถิงครับ นี่ฮะ ดูฮะ เลข code number เลข 41 นะครับ รายการนี้นะพี่นะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ รายการนี้แบ่งปันที่ 300 บาทนะครับ รายการที่ 32 ต่อมาครับรายการที่ 33 ครับ รายการนี้เลข code number หมายเลข 7 ครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินคุ้ยพื้นลงยาเขียวเหนียวซับครับ นี่ฮะปิดแผ่นทองดวงดียันดวงดีด้านหลังครับ รายการนี้ 250 บาทนะครับพี่นะ รายการที่ 33 ครับ ต่อมารายการที่ 34 ครับ รายการนี้เป็นเนื้อ 2 กษัตริย์ครับ เลข code number เลข 40 ครับ แบ่งปันเท่ากับรายการ 2 กษัตริย์ที่ไม่ลงยาครับ รายการนี้แบ่งปันที่ 300 บาทนะครับนะรายการที่ 34 ฮะ ต่อมาครับรายการที่ 35 ครับ รายการนี้เป็นกระไหล่เงินนะครับ เลข code number เลข 36 ครับนะลงยาแดงแพงเสมอเนี่ยนะฮะรายการนี้ขอที่ 300 บาทนะครับ พร้อมของแถมนะครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่เนื้อสามกษัตริย์ลงยาแดงนะครับ นะฮะแบ่งปันพี่ๆเท่ากันพี่นะ เลข code number เลข 11 ครับแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทเท่ากันครับนะลองเลือกชมดูพี่นะถ้าถูกใจองค์ไหนนะครับ นะเลข code number 11นะครับนะสำหรับนี้ก็มีแบ่งปัน 36 รายการนะครับนะฮะลองเลือกชมดูนะครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวมีของแถมให้กันนะครับนะถ้าชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถนะครับ ติดต่อมาได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับ